ก่อนดูคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Happy บันเทิงด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เอาความน่ารักของครอบครัวคำสิงมาฝากอีกแล้วค่ะ ครอบครัวถันษา ดูแล้วต้องยิ้มตามกันเลยทีเดียว เด็กฝึกงานใช้ประธานแกะกับข้าวค่ะ ไปดูคลิปเลยจะน่ารักขนาดไหนค่ะ
ข้าวครับ น้อยแกะเลยนะครับ
ไม่อ้อยแกะที่ไหนนู่นคนนู่นแกะ
เฮ้ย ใคร
นู่น
เฮ้ย
ครับพ่อ
เฮ้ยเด็กเฮ้ยนี่เด็กใหม่เด็กใหม่ บริษัทคำสิงห์แฟมิลี่เปล่าเนี่ย
ใช่ครับผมมาเป็นเด็กฝึกงานครับพ่อ
ฮะ เด็กฝึกงานด้วยแกะดีๆข้าวเหนียวส้มตำนะ
นี่ส้มตำเด้อค่ะ
อ๋อ
โอ้ยน้ำลายสอเลย
พ่อครับ
โอ้โห
โอ
นี่ส้ม้ตำเลยแกะดิ
แกะครับ
โอ้โห โอ้โหใช้ประธานแกะเลยฮะ
โอ้นี่ใครประธาน
โอ้โห ฮะ
ประธานอะไร
คณะกรรมการที่ปรึกษาเนี่ย โอ้
แกะครับ
ตำเลย โอ้โห โอ้โหใช้ประธานแกะเลยฮะ
โอ้นี่ใครประธาน
โอ้โห ฮะ
ประธานอะไร
คณะกรรมการที่ปรึกษาเนี่ย ที่ปรึกษานู่นประธานนั่งนู่น ประธานกินข้าวประธาน ประธานกินข้าวเร็ว
ฮะ ยัง
นี่
มาแกะก่อนดิ
ประธานใหญ่ครับคุณยายประธานใหญ่ นี่ก็เด็กฝึกงานนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็พนักงานประจำนะครับ
โอ้ตายแล้วเนี่ย
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ